ณเศรษฐกิจปัจจุบันนี้ถ้าให้พี่ๆทุกท่านเลือกว่า ระหว่างการทำกำไรจากการปล่อยเช่า กับการทำไรกับการขายของอสังหาริมทรัพย์ พี่ๆอยากจะได้แบบไหนคะ ใช่ค่ะ ถ้าเป็นตัวน้องขวัญเอง น้องขวัญก็อยากได้กำไรแบบการขายเลยมากกว่าเหมือนกันค่ะ สวัสดีค่ะ น้องขวัญนะคะ เจ้าของเพจ KF Property ณวันนี้ค่ะ น้องขวัญอยากจะมาแนะนำกลุ่มตลาดอีกหนึ่งกลุ่ม ที่กำลังเติบโตและมาแรงมากในช่วงนี้นั่นก็คืออสังหาผ่อนตรงค่ะ น้องขวัญขอออกตัวก่อนเลยค่ะ ว่าณวันนี้น้องขวัญมาเป็นเอเจนต์ด้านอสังหาผ่อนตรง เพราะอะไรนะหรอคะ เพราะว่าน้องขวัญเองมีประสบการณ์โดยตรงจากการปล่อยคอนโดที่เดอะมูฟบางนาถึง 2 ห้องค่ะ ณวันนี้น้องขวัญสามารถเห็นแล้วว่าคอนโด 2 ห้องนี้ของน้องขวัญสามารถทำกำไรให้น้องขวัญได้เท่าไหร่ภายใน 3 ปีข้างหน้า ขวัญกู้คอนโดห้องนี้ออกมานะคะ เมื่อตอนเมษาปีที่แล้ว และในอีก 3 ปีข้างหน้าค่ะ ขวัญสามารถรู้ได้แล้วว่าขวัญจะมีกำไรเท่าไหร่จากอสังหาทั้ง 2 ห้องนี้สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่ตอนนี้กำลังปล่อยขายคอนโดอยู่ หรือกำลังปล่อยเช่า แต่ไม่เห็นกำไรต้องควักเงินเพิ่มทุกๆเดือน ต้องจ่ายค่าส่วนกลางเองทุกๆปี วันนี้นะคะ น้องขวัญอยากจะฝากกลุ่มตลาดกลุ่มนี้ที่กำลังมาแรงมากๆ และมีศักยภาพในการซื้อมากๆ เช่นเดียวกัน นั่นคือกลุ่มของอสังหาผ่อนตรง ให้พี่ๆ owner ทุกท่านไว้พิจารณานะคะสำหรับพี่ๆ owner ท่านไหนนะคะ ที่มีทรัพย์อยู่ในมือไม่ว่าจะเป็นคอนโดบ้านที่ดินนะคะ ที่อยู่จังหวัดกรุงเทพมหานคร สมุทรปราการนนทบุรี ปทุมธานีและชลบุรี 5 จังหวัดนี้นะคะ พี่ๆสามารถฝากทรัพย์เข้ามาให้น้องขวัญดูแลได้เลยนะคะ ผ่านทางช่องทาง inbox หรือถ้าเกิดว่ามีข้อมูลอื่น ๆ ที่อยากจะสอบถามน้องขวัญเพิ่มเติม สามารถโทรมาตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ 0987284565 เบอร์น้องขวัญเอง โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้เลยนะคะ วันนี้นะคะน้องขวัญหวังเป็นอย่างยิ่งว่าน้องขวัญจะได้เป็นเอเจนต์ตัวน้อยๆ ที่ได้ดูแลพี่ๆ owner ทุกๆท่านนะคะ